สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทอง
เชิญครับผมเชิญครับผมเชิญครับผมอยู่ในรายการแล้วครับ
ครับครับว่าวันนี้เราคุยในหัวข้อเรื่อง
รัฐสวัสดิการนะถ้าโค่นกษัตริย์ลงเราไปนะเปลี่ยนจากรัฐกษัตริย์มาเฟียเป็นรัฐสวัสดิการเพื่อประชาชนครับ
รัฐสวัสดิการใช่ไหม ครับ ครับผม
อืม
ในความเห็นของผมนะ จริงๆพี่น้อง หลายคนที่โทรเข้ามารายการเนี่ย ขอกราบสวัสดีทุกคน
อืม
ก็เห็นด้วยครับแต่ผมก็พูดตรงไปตรงมานะ
อืม
คืองบประมาณแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ย
อืม
แน่นอนผม พูดในกลา
อืม
คือมองเห็นว่างบประมาณเนี่ย หลายส่วนผมยกตัวอย่างเช่น อย่างกองทุนประกันสังคม
อืม
อันนั้นไม่ใช่งบประมาณ แต่งบประมาณในยุคคสช.สปช.สนช.อะไรต่างๆที่เขา เขียนพระราชบัญญัติวงเล็บโจรขึ้นมาเนี่ยเช่นว่าด้วยเก็บภาษีที่ดิน 0.01 เนี่ยหลาย ถามว่าตัวนี้เก็บไว้เป็นยอดเงินเท่าไหร่แล้วบอกกับสาธารณชนได้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นและอิมยังมีอีกหลายตัว ถ้าถามว่าทำได้ครับผมยอมรับว่าทำได้ ข้อที่หนึ่งครับสองหันไปมองในส่วน อย่าให้ไอ้พรรคราชการทั้งหลายโกง
อืม
นะแล้วอย่าให้ไอ้หอยนะมึง 2-3 หมื่นล้านเนี่ยที่มึงกินไปใช้เนี่ยนะ ลูกน้องมึงโดยคสช.และประยุทธ์จันทร์โอชาที่มึงเนี่ย มึงอวยพ่อมึงอยู่เนี่ย
อืม
นะเอางบประมาณไปกินไปใช้ตรงเนี้ย
<laughs> เออ
คือทำได้ครับผมยืนยันถ้าทำได้ครับผมถามว่าอ้าวทำได้เอ้ยมึงอยู่ในกระแลมึงรู้อะไรวะ เนี่ยผมบอกว่ามึงไปทำวิจัยดูว่าในประเทศที่เขาทำได้เช่นตะวันตกก็ดียุโรปก็ดี นะแม้กระทั่งญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็ทำได้
อืม
ครับผมยืนยันครับ นะไอ้พวกผูกขาดทั้งหลายนะโดยเฉพาะพี่น้องไอ้ที่อยู่ในกลาแลนด์ไอ้สมประโยชน์กับไอ้ระบอบไอ้หอยเนี่ยนะ มันบอกว่า เอ้ยไอ้พวกเรียกร้องสิทธิเรียกร้องไอ้ บำเหน็จบำนาญหรือว่าเรียกร้องสวัสดิการเนี่ยมึงพูดเสียงดังเหลือเกิน กูเสียภาษีเนี่ยปีนึงเนี่ยตั้งหลายหมื่นตั้งหลายแสน นะมันพูดอย่างนี้
อืม
ผมกำลังบอกพี่น้องครับด้วยความเคารพเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ผมพูดไทยแปลเป็นไทยแล้วให้คนไทยฟัง มึงสมประโยชน์กับระบอบไอ้หอยเนี่ยมึงทำไปแต่มึงต้องสำนึกด้วยนะว่าการเสียภาษีเงินได้คำว่าเงินได้เนี่ย ถ้ามันเกินกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดว่าคำว่าภาษีเงินได้เนี่ย คุณก็ต้องเสียครับ แต่พี่น้องคนไทยคนรากหญ้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เขาเกณฑ์เขายังไม่ถึงเขาก็ต้องเสียภาษีทางอ้อมเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าแวตค่า FT
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาเสียอยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นอย่ามาใช้เชิงการพูดแบบนี้ นะเมื่อคุณสมประโยชน์กับระบอบไอ้หอยมึงก็ทำไปแต่ให้มึงมีศีลธรรมหน่อยนะครับ
อืม
ผมเห็นด้วยกับพี่น้องเรียกร้องรัฐสวัสดิการหรือพระราชบัญญัติว่าด้วย บำนาญของประชาชนเนี่ยคุณออกมาเลยคุณจะให้เบี้ยขอทานวันละ20 บาทเดือนละ600 700อย่างเงี้ย มันเบี้ยขอทานนะครับ
อืม
พี่ทองนึกออกไหมครับ
ครับ
ถ้าใครอยู่ในกาลาแลนด์จะนึกออกว่า ไอ้ เบี้ยชราภาพขอทานอ่ะผมเรียกอ่ะ อย่างเงี้ยครับ
อืม
นะไอโอมฟัง อ้วไว้นะแล้วมึงจะไปเลียหอยมึงก็เลียไปนะ
เออ
มึงฟังอ้วไว้ พูดเนี่ยกูไม่อยากแบ่งพรรคแบ่งพวกใครนะเพียงแต่ว่า ผมกำลังจะพูดให้คุณฟังว่าคนที่มีอาชีพพระราชบัญญัติคุ้มครองเนี่ยโดยเฉพาะพรรคราชการทั้งหลายเนี่ย คุณต้องเปิดใจกว้าง สังคมกลาแลนเรียกร้องว่าด้วยรัฐสวัสดิการหรือพระราชบัญญัติว่าด้วย บำเหน็จบำนาญของประชาชนน่ะ คุณต้องเปิดใจกว้างครับแค่วันละ100เดือนละ 3,000 เนี่ย มีอยู่ 5-6 เดือนเนี่ยมีผู้รู้เขาก็ทำเป็นขบวนการเป็นหลักการแล้วยืดแล้ว นะไอหมารับใช้อ่ะมันไม่เซ็นรับรองมันก็ตกในสภาไป
อืม ครับ
ชัดเจนนะครับขอฝากพี่น้องว่า
ชัดเจนครับผมอืม
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง ร่วมพลังเท่านั้นถึงจะได้มา ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยก็ต้องเหนื่อย แต่เราก็ต้องยืนหยัดกับมัน เจ้าเล่ห์เพทวายภายใต้ระบอบ กษัตริย์ก็ได้อ่ะเนี่ย
อืม
มันจะสับขาหลอกอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
หลอกทั้งชาวโลกหลอกทั้ง ไอ้ประชาชน บางคนก็อวยมันบางกลุ่มไม่อวยมันโดยเฉพาะยุคนี้มันจะมีความคิดเห็นต่างโดยเฉพาะประชาชนไทยอ่ะ
อืม
นะครับ ผมก็ขอยืนยันครับว่าผมก็จะเป็นพลัง ผมก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับเสริมไป
ครับ
ผมขอเล่าให้พี่กุณตองฟัง
อืม
เขาดาว เขาดาวช่วงที่ ตอนนั้นมันจะเป็นกองฉลากเก่า
อืม
นะครับ
อืม
ผมก็บอกตรงว่า ผมอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
มันใกล้ๆผมก็รู้ว่าเป็นวิชามารของระบอบไอ้หอยมัน
อืม
ผมไม่อยากว่าผมเป็นอดีตอะไรนะ
ครับ
เอาเป็นว่าไอ้ตรงนั้นนะมันเป็นแบบ เหมือนดินปืนเพื่อไปให้กนกตกใจ ผมนะครับผมบอกว่าผมเป็นหมาป่าอยู่ โป่งน้ำร้อนก็แล้วกันเอาว่าแค่นี้สั้นๆทำอย่างนี้อย่าทำเลยนะฮะโป่งน้ำร้อนกำแพงเพชร
โป่งน้ำร้อน อืมอืมอืม เออ
นะ
ครับ
อย่าทำ มึงรู้ด้วยว่า คุณรู้ด้วยว่ารู้อยู่อย่าทำ อย่าทำ นะอย่าทำอย่างนี้แล้วก็ไปทำเป็นยืนแล้วก็ให้ เอาเชือกฟางมากั้นอย่างเงี้ยอย่างนี้จะทำ นะข้อที่หนึ่งในทางกฎหมายข้อที่สองข้อกฎหมาย ไอ้ประเภทฝากขังเนี่ย แล้วอย่าทำครับ นะ112 100อะไรของมึงเนี่ยนะที่มึงใส่ความเขาเนี่ย ลูกหลานปลดแอกของเราเนี่ยอย่าทำครับ ถ้ามึงกล้าแลกอ่ะมึงก็รู้อยู่แล้วพ่อมึงก็ยังกลับไม่ได้เลย
อืม
เสียดายทรัพย์สินไหมล่ะที่อยู่นั้นน่ะ
ครับผมครับผม
ขอเสริม พลังให้พี่น้องประชาชนไทย เราเดินทางไปไกลแต่เราก็ต้องอดทนครับ ก็พยายามฟังแลกเปลี่ยนกันแชร์กันบางครั้งบางเรื่องเราก็ต้องมาคุยกันอย่างนี้ถูกแล้วครับ
ครับผมครับผม
ในส่วนหนึ่งของผมเนี่ยในขบวนการประชาธิปไตยเนี่ยก็ขอเสริมครับขอเสริมความเป็นกำลังใจนะครับ
อืม
ผมนับถือพี่คุณทองมากครับ
ครับ
แล้วก็ชื่นชมพี่น้องทุกคนแล้ว ในคณะของพี่คุณทองเนี่ยอย่างนี้ถูกแล้วครับเพราะว่ามีอะไรเดี๋ยวเราก็แชร์กันไปในหลังใหม่
ครับผม
ในเรื่องข้อมูลข่าวสาร
เนาะ
ประการใดเนี่ยเราก็นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเป็นกำลังใจครับ
อืมอืม
ขอเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
ครับ